รักความสดใสของลูกๆครู จะบอกว่าทำตั้งแต่เช้ามาเรามีนักเรียนสองรอบ ทั้งสองรอบก็ทำให้ครูได้อดที่จะยิ้มและใจฟูมีความชื่นใจในความน่ารักของลูกๆไม่ได้ ไม่ว่าเด็กจะมีเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ ไม่ว่าลูกๆหลายๆคนอาจจะทำความดีบ้าง หรือว่ากำลังเริ่มที่จะตัดสินใจทำความดีอะไรต่างๆ ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกๆคน มีคนกล่าวว่า ครูเปรียบเสมือนเรือจ้าง ใช่ไหมคะ เราก็ได้ยินกันมาตลอด แต่มันหนักเกินไปอ่ะ เพราะว่าแม่ๆที่นี่พ่อๆที่นี่ ก็คงจะแบบไม่อยากจะเป็นเรือจ้างแล้ว ครูก็อยากจะให้ลูกคิดไว้ว่าความเป็นครูของพวกเรา เปรียบเสมือนแสงไฟ ดวงไฟที่ยิ่งใหญ่ ไฟฉายอันใหญ่ๆ ที่ลูกจะพกพาไปได้ตลอดเวลา ไม่ว่าลูกจะตกทุกข์ได้ยากอยู่ในความมืดมิดขนาดไหน ครูนี่แหละ ครูทุกคนตรงนี้จะเป็นไฟฉายส่องนำทางให้ลูกได้กลับมาสู่ความสว่างไสว แล้วก็ชี้แนวทางปฏิบัติให้ลูกได้ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดี ได้ใช้คุณธรรมความดีที่ได้จากโรงเรียนสันติราษฎร์แห่งนี้เนี่ย ได้นำทางให้ลูกไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ในขณะเดียวกัน ในเรื่องของวิชาการ ในนามของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ทุกๆคน ครูที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆคน สัญญาว่าเราจะเป็นครูที่ดี ชี้แนะแนวทางที่ดีให้กับลูก สั่งสอนสัมพสิทธิวิทยาทั้งหลายแหล่ แล้วก็ให้ความอบอุ่น ให้ความเมตตากับลูก เท่าเทียมกันทุกๆคน เมื่อลูกเป็นลูกศิษย์ของครูแล้ว ทุกคนเท่ากันหมด จะสนิทมากสนิทน้อย ถ้ามาบอกว่าเป็นลูกที่จบจากสันติราษฎร์ ครูก็เชื่อว่าครูสามารถรักลูกทุกคนได้เท่าเทียมกัน สิ่งใดที่ลูกต้องการ สิ่งใดที่นักเรียนอยากให้ครูได้ชี้แนะ ให้คำปรึกษา สิ่งเหล่านี้ครูของสันติราษฎร์ทุกทุกคน โดยเฉพาะอาจารย์ครูที่อยู่ในทุกๆสาขาวิชา ครูรู้ว่าทุกท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจในการที่จะชี้นำแนวทางที่ดีให้กับลูกๆได้ไปสู่ฝั่งฝัน แล้วก็ได้รับในสิ่งที่ฝันเอาไว้ ขอให้ฝันของลูกทุกคนเป็นความจริง ด้วยความมานะอดทนและอุตสาหะของลูก และในวันนี้เป็นวันที่เราเรียกว่าวันไหว้ครู สิ่งที่ลูกได้มาไหว้แม่ ลูกก็เป็นคนขอเองและบอกแม่เองว่าลูกต้องการอะไร เพราะฉะนั้นแม่ก็จะให้กลับคืนไปให้กับลูก ด้วยความกตัญญูกตเวทีและความเคารพที่ลูกมีให้กับครูพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนของวิทยาลัยแห่งนี้ ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ขอให้ลูกครูทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาในทุกประการ ขอบคุณค่ะ
สาธุครับขอกราบขอบพระคุณท่านประธานกรรมการบริหารคุณแม่เจี๊ยบอาจารย์ทวีพรธรรมารักษ์นะครับ นี้ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริหารและผู้คณาจารย์ทุกท่านนะครับกรุณายืนขึ้นขอเรียนเชิญนักศึกษาทุกคนยืนขึ้นนะครับจะได้ร่วมกันร้องเพลงศิษย์ครูเพทายก่อนพิธีที่จะเสร็จสิ้นในวันนี้นะครับก่อนที่นักศึกษาทุกคนจะเข้าสู่ห้องเรียนนะครับยืนขึ้นด้วยความสงบครับนักศึกษาทุกคนอย่าเพิ่งออกไปนะครับ ขอขอบพระคุณท่านประธานกรรมการบริหาร รองประธานกรรมการบริหารผู้อำนวยการ และก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับ ซึ่งได้ เมตตา มาให้คณะนักศึกษาทุกคนได้ บูชานะครับ ขอบพระคุณนักศึกษาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรียบร้อยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ตอนนี้ไปก็ให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ได้เข้าสู่ ช่วงแห่งการเรียน ก็ใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์นั้น มีอายุถึงปัจจุบันก็ หกสิบสอง ปี ย่าง หกสิบสาม ปีนะครับ ซึ่งครูเพียรชัยอมาตยกุลได้ ให้กำเนิดเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ วันนี้ไหว้ครูเป็นที่เสร็จสิ้นนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณ นักศึกษา นะครับ ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่ตระเตรียมสถานที่นะครับ